อ้อยหวานได้นั้นเพราะพันธุ์พืช ไม่มีชืด ไม่มีมดในรสหวาน ผู้ดีแท้แม้จะลมและสมสาร ยังบอกอ่านให้รู้เป็นผู้ดีจากดร.สัญญา ศรีวิเชียร สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพและเพื่อนอสม.ที่รักทุกท่าน คงจะพบกับรายการสื่อสัมพันธ์อสม.กันทุกวันอาทิตย์นะครับแต่ว่าช่วงนี้คงจะใช้เวลา ลาฐานไปคนเวลาสักนิดนึงเพราะว่าช่วง ประมาณ ตี 11:30 นี้ครับ ท่านจะได้รับฟังข้อมูลข่าวสารจาก สบคนะครับ จากส่วนกลาง ซึ่งจะรายงานสถานการณ์โควิด -19 ใน แต่ละรอบวันให้ท่านได้ รู้กันนะครับเราจะต้องติดตาม ข้อมูลข่าวสาร กันตลอดนะครับช่วงนี้พอถึงช่วงเก้าโดยเฉพาะ อย่าลืมกับสวท.ตรังนี่ครับท่านจะได้ฟังข้อมูลข่าวสารที่ เป็นจริง เพราะว่าตอนนี้ข่าวปลอมก็ออกมามากนะครับเราก็ อ่านข่าวเสพข่าวนี้เราก็ต้องระวังสักนิดต้องฟังข้อมูลข่าวสารที่ออกมาจาก แหล่งที่เชื่อถือได้ไม่ว่าจะเป็นสบค สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรัง จากสวท.ตรังจากสื่อหลักของ ในพื้นที่เรานะครับ รายการสื่อสัมพันธ์อสม.นี้ครับ ต้องขอขอบคุณทางสวท.ตรังนะครับ ท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโดไตตีเอื้อเฟื้อให้ทีมงานอสม.ได้มา พูดคุยนำข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับด้านสุขภาพมาบอกท่านผู้ฟังต่างบ้านกับวันนี้คงจะใช้เวลาประมาณสัก10 กว่านาทีนะครับ เพราะว่าตัวเดียวให้ท่านได้ฟังสถานการณ์เพราะว่าตอนนี้นี่ครับ สถานการณ์ โควิด -19 ในส่วนประเทศไทยนี่ครับผมเล่ไล่มาบอกว่าวันนี้ติดเชื้อถึง 1,940 รายนะครับ และก็ ป่วยสะสม 68,000 ฝ่าราย ตายนี่21นะครับ ในส่วนของจังหวัดตรังเราก็เช่นกันนะครับตอนนี้ข้อมูลก็ ยังพุ่งโดยเฉพาะผู้ติดเชื้อนะครับเรียกว่านี่ข้อมูลเรียกว่านี่ตั้ง35คนแล้วก็ติดเป็นกลุ่มก้อนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอรัศดาก็ดีอำเภอ กันตังก็ดีนะครับ ตอนช่วง เย็นๆเราคงจะได้ฟังข้อมูลจากสบคของจังหวัดตรังนะครับคณะกรรมการ ควบคุมโรคติดต่อของจังหวัดตรังโดย มีโฆษกนะครับนายแพทย์ตุลาการมักคุณและก็มีแพทย์หญิงทิพลดาบุญชัย รองโฆษกจะเป็นผู้แถลงข่าวนะครับแต่ว่าข้อมูลบางท่านอาจจะไม่ ได้ ฟัง หรือว่ายังไม่ได้รู้ข้อมูลเรียกว่านี่ครับ ข้อมูลเรียกว่านี่ บอกฐานนิดนึงว่า จังหวัดตรังนี่เป็นพื้นที่สีแดงแล้วนะครับอยู่ในกลุ่มของจังหวัดที่เขาจัดกลุ่มสีแดงเข้ม สีแดงและก็สีเหลืองนะครับ เชื้อระบาดรุนแรงวันเดียวนี่ก็คือเหมือนที่บอกนะครับเรียกว่านี่35รายครับยอดรวมก็คือ170ราย แล้วก็สิ่งสำคัญกับพบที่นู่นเลยครับงานซอบงานแตง เป็ดกระเป้ยังไม่สามารถจำกัดวงผู้ติดเชื้อ ไว้ได้ ก็คือข้อมูลเรียกว่านะครับเตผ่านมาเตศูนย์ตะแลงเก้า ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 จังหวัดตรังนี่ ตีองลีบงจันซ่องสลากลางจังหวัดตรังกับ นายแพทย์ตุลาการมักคุณนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษก ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังกล่าวว่า วันนี้ก็คือเรียกว่านะครับวัน เสาร์ที่1 เมษายน 2564 จังหวัดตรังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ไม่35ราย ส่งผลมียอดผู้ติดเชื้อสะสมระลอกไม่นี้170ราย มีเจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์ และ สาธารณสุขติดเชื้อกว่า50ราย ส่งผลให้เจ้าหน้าที่และบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขต้องถูก กักกันโรคในสถานพยาบาล ส่วนรายละเอียดของผู้ป่วยตั้ง35รายนี่แยกเป็น คลัสเตอร์เป็นกลุ่มคนนะครับก็คือ บุคลากรทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลรัศดา16ราย ตำบลบ่อน้ำร้อนอำเภอกันตัง16รายและก็อำเภอเมืองอีก3ราย พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนตั้งในครอบครัวสถานที่ทำงาน ในขณะนี้ถือว่าเป็นการระบาดรุนแรงภายในจังหวัดแล้ว ไม่ต้องสนใจตามไลน์เพียงแค่ประชาชนต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดครับก็คือสิ่งที่เราระวังให้เรานึกว่าทุกพื้นที่นะครับทุกพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงสิ่งสำคัญเรา ออกจากบ้านต้องสวมใส่หน้ากากผ้าหรือว่าหน้ากากอนามัย ถ้าเป็นไปได้ปกเจลล้างมือนี่ครับผมกับป้าเจลมาด้วยแต่จริงทางสวท.ตรังนี่เขาคุมเข้มนะครับตั้งแต่ข้าวมาหน้าประตูทีเดียวเลยครับแล้วก็มี การ จัดรายการ ที่บ้านด้วยนะครับผมก็คิดว่าในอาทิตย์หน้านี้บางที่นี่เพราะว่ามันจ่ายเวลาคงจะไม่มากแต่ร้อยนะครับคงจะให้บางที่ก็คุยกับ น้องไฟควบคุมเสียงอาจจะเป็นการเปิดเพลงก็ได้เพราะว่ามันแก่ประมาณ10กว่านาทีนะครับช่วงนี้รายการ สื่อสัมพันธ์อสม.มาแลกข้อมูลเพิ่มเติมนะครับด้านแพทย์หญิงทิพรดาบุญใจนายแพทย์ชำนาญการของโรงพยาบาลตรังในฐานะรองโฆษก ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ของจังหวัดตรังนี่ เธอได้เปิดเผยว่ายอดรวมสะสมระลอกใหม่เดือนเมษายน 2564 นี้ทั้งหมด170 รายรักษาให้แล้ว20 รายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล150 รายแยกเป็น โรงพยาบาลตรังนี่21 รายโรงพยาบาลสนามนี่51 รายที่เหลือก็รักษาตัวที่ชุมชนเป็นผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการผู้ป่วยที่มีอาการปานกลาง11 รายต้องใช้ยาต้านไวรัส ไม่มีผู้ป่วยอาการรุนแรงนะครับ ในส่วนของจังหวัดตรังของเราตอนนี้ เป็นยิ่งติประดา เพื่ออีกว่าผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลสนามที่ได้รับการรักษากลับบ้านได้แล้วบางส่วน ไม่พบว่ามีผู้ป่วยรายใดมีอาการทรุดลงหรือต้อง รับกลับเข้าโรงพยาบาลแต่อย่างใดอันนี้เป็นตัวเป็น สิ่งที่ดีนะครับ ก็ให้มั่นใจว่าการนำผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลสนาม ทางโรงพยาบาลตรังได้ทำการตรวจอย่างรอบคอบทำการซักประวัติพร้อมเอ็กซเรย์ปอดทุกราย อีกตั้งการดูแลผู้ป่วยทั้งในโรงพยาบาลและ โรงพยาบาลสนามทุกแห่งอยู่ภายใต้มาตรการเดียวกันนะครับ เป็นข้อมูลของโฆษกและรองโฆษกสบก.ของจังหวัดตรังครับผม ที่นี้อีก ก้าวหนึ่งนะครับ ก้าวจังหวัดตรังกันนะครับ มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรังเพื่อรวมกันพิจารณายกระดับมาตรฐานการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรค โควิด -19 ในพื้นที่ หลังสบคยกระดับเขตพื้นที่4มาตรการควบคุมโรคโควิด3ระดับ วันที่1เรียกว่าเช่นกันนะครับ นายกจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนี้พร้อมด้วยนายไพบูลย์โอมากนายภูวนัทสมใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รวมเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตรัง นาอ้องประยารัศดาจันนาศาลากลางจังหวัดตรัง เพื่อรวมกันพิจารณาร่างคำสั่งจังหวัดตรังเรื่อง มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรัง และมาตรการต่างๆเป็นการยกระดับ มาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดตรังครับ หลังจากที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 หรือสบค ยกระดับเขตพื้นที่ซีและมาตรการควบคุมสถานการณ์โควิด -19 โดยแบ่งออกเป็น3ระดับ ประกอบด้วยพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดก็คือ แดงเข้ม6จังหวัดนะครับไล่ฐานคงจะรู้ถ้าติดตามข้อมูลข่าวสาร พื้นที่ควบคุมแดง45จังหวัดรวมถึงจังหวัดตรังด้วย พื้นที่ควบคุมส้ม26จังหวัดโดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคม2564เป็นต้นมาก็คือตั้งแต่แรกว่านะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดกล่าวว่าจังหวัดตรังซึ่งเป็นพื้นที่สีแดงหนึ่งใน45จังหวัด เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จะต้องสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าเมื่อออกนอกเคหสถานหรืออยู่ในที่สาธารณะ ห้ามจัดกิจกรรมรวมกลุ่มกันมากกว่า50คนและอื่นๆ จะได้ออกเป็นคำสั่งจังหวัดตรังเพื่อให้ประชาชนรับทราบและ ถือปฏิบัติ ที่สำคัญสวมหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้า 100% ส่วนจัดอ่านเลียงให้หดไปก่อนยกเว้นกรณีงานศพ ก็ความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกฐานหน่วยงานภาครัฐและเอกชนตามความเข้าใจและให้ความร่วมมือเพื่อลดการติดเชื้อโควิด -19 ด้วยก็คิดว่าน่าจะเป็นวันนี้หรือว่าต่อเช้าคำสั่งจังหวัดตรังก็คงจะออกมานะครับก็ให้ท่านได้ติดตามและก็ได้ถือปฏิบัติด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องช่วยกัน ทุกๆส่วนนะครับ ไม่ใช่เฉพาะหน่วยงาน ภาครัฐอย่างเดียวทีนี้มาแลกข้อมูล คำเตือน จาก คณะทำงานประชาสัมพันธ์สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของสำนักงานสาธารณสุขนิดนะครับว่า ผลกระทบเมื่อคุณปกปิดข้อมูลจะเกิดอะไรขึ้นมั่งครับควบคุมโรคไม่ได้อันนี้ข้อแรกนะครับ ระบาดกระจายต่อเนื่อง แล้วก็บุคลากรสาธารณสุขเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มเหมือนที่ว่า ทางที่รัศดาเลยครับติดเชื้อทางชาวบ้านและก็ทาง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์นะครับ บุคลากรสาธารณสุขเสี่ยงติดเชื้อเพิ่มทุกกักตัวขาดบุคลากรทำงาน อีกข้อนึงก็คนเสี่ยงสูงสุดก็คือคนที่คุณรักที่จะป่วยคนต่อไปอันนั้น ท่านที่ว่า ตื่นก็ปกปิดข้อมูลนะครับ ผู้ป่วยเพิ่มรวดเร็วแบบทวีคูณขาดแคลนตุกปัจจัยควบคุมไม่อยู่ ระบบสุขภาพ ระบบเศรษฐกิจล่มต่างประเทศนี้เผยแพร่โดยคณะทำงานประชาสัมพันธ์สถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังเป็นการเตือนนะครับ เป็นการเตือนทุกฐานตาฐาน ติดเชื้อแล้วเวลา เจ้าหน้าที่เขาสอบสวนโรคเราจะต้องให้รายละเอียด เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าเหมือนที่เขาบอกกันว่าไทม์ไลน์นะครับเราไปที่ตรงไหนอะไรมั่ง คือจะได้ติดตามจะได้ควบคุมเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่นี่เขาก็พยายามอยู่กับในการที่ว่าจะดูแลควบคุมไม่ให้สถานการณ์มันขยายเป็นวงกว้างตอนนี้นอกเหนือจากโควิด -19 ก็ต้องอย่าลืมครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกโรคที่มากับช่วงหน้าฝนก็คือโรคไข้เลือดออกฉะนั้นโดยเฉพาะพี่น้องอสม.ตอนนี้ทำงานกันนักพอสมควรนะครับต้องทำงานกับเจ้าหน้าที่รพสต.เจ้าหน้าที่ศูนย์บริการ สาธารณสุขในการ เฝ้าระวังคอยรายงานเกี่ยวกับผู้ที่เดินทางมาจากนอกพื้นที่แล้วก็ต้องไป รวมกันไปวัดอุณหภูมิ ไปให้เจลล้างมือตามห้าง ต่างๆในพื้นที่นะครับแล้วก็ต้องเฝ้าระวังเกี่ยวกับโรค ที่มา กับหน้าฝนก็คือโรคไข้เลือดออกต้องอย่าลืมนะครับต้องดูแล น้ำกึ่งกลางข้างบ้านนี้เราก็ถ้าไม่จ่ายเราก็ต้องฟังเสียแต่ว่าถ้าจ่ายนี่ครับก็ต้องบอกอสม.หรือว่าไปขอทรายกำจัดลูกน้ำตีสถานีอนามัยหรือว่าศูนย์บริการสาธารณสุขนะครับนอนกลางวันอย่าลืมต้อง นอนเปิดพัดลม นอนกลางมุ้งนี่คิดว่าคงจะไม่ค่อยมีแล้วครับถ้ามีก็คงจะเป็นมุงลวดนะครับ มุงลวดในห้องนี้เราก็ต้องช่วยดูแลตอนนี้โรคมันก็มา โรคประจำฤดูกาลเลยก็ นอกจากนั้นก็โควิดที่เป็นสิ่งสำคัญเราก็ต้อง เฝ้าระวังร้านยาตื่นตระหนกนะครับเราเฝ้าระวัง ป้องกันตัวเอง กับคนที่ว่าเรา ทุกคนจะได้รับการฉีดวัคซีนนะครับแต่ชิงจะมีข้อมูลข่าวสารมากมายนะครับแต่จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังแต่ว่าหันแล้วเวลานี่ครับมันก็ คงจะได้ฟังเพลงสุดท้ายจากรายการสื่อสัมพันธ์อสม.กันสักเพลงนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทางสวท.ตรังโดยท่านผู้อำนวยการวัฒนาวิโดไทยขอบคุณ น้องนุกกี้นะครับ มาช่วยควบคุมเสียงและก็เปิดเพลงสุดท้ายให้ท่านได้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ พบกันไหมนะครับวันอาทิตย์หน้าแต่ว่าก็คงจะ คุยกับน้องก็ก่อนนะครับบางทีก็อาจจะ เป็นการให้เปิดเพลงเพราะว่าใช้เวลาไม่มากนะครับรายการช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นก็คงจะก้าวสู่ภาวะปกติสำหรับวันนี้ผมวิรัตแก้วลายต้องลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ